มาดู ความสัมพันธ์ของตารางต่างๆในโปรแกรม Supplier Buy By Detail 3 ตารางนี้ เป็นส่วนของการซื้อสินค้าเข้ามา โดย รายการซื้อ จะมี ค่า VAT จะมีการเลือกได้ว่า บิลซื้อใบนี้เป็นแบบรวม VAT หรือไม่รวม VAT เพื่อใช้ในการคำนวณ และมีส่วนลดท้ายบิลมีค่าขนส่ง ส่วนในรายละเอียดของสินค้า จะมี ส่วนลด 2 ระดับ โดยมีการเลือกว่า อันนี้จะเป็น เลือกว่าส่วนลดระดับที่ 1 นี้เป็นเปอร์เซ็นต์หรือเป็นเงินสด อันนี้จะเป็นส่วนลดระดับที่ 2 เลือกว่าเป็นเปอร์เซ็นต์หรือเงินสด ส่วน discount นี้จะเป็น ค่าที่ลด ตามเปอร์เซ็นต์ ต่อราคาส่วนลัง ต่อมาด้านล่าง อันนี้จะเป็นส่วนของการขาย อันนี้จะเป็นตารางลูกค้า อันนี้จะเป็นหัวบิล อันนี้จะเป็น รายการของสินค้า ซึ่ง จะมีราคาต่อลัง ซึ่งในแต่ละครั้ง ในแต่ละร้าน ราคาต่อลังอาจจะไม่เท่ากันจึงจำเป็นต้องมีอันนี้ ส่วน Sale Quantity 1 Sale Quantity 2 อันนี้จะเป็นลัง อันนี้จะเป็นแพ็ค เพื่อให้สะดวกในการขายร้านย่อย ส่วนที่ 3 เอาอันนี้ก่อน อันนี้ จะเป็นสต็อกต้นงวด สต็อกต้นงวด ในกรณีที่ เราเริ่มใช้ปีใหม่ ในปีใหม่ คือจุดประสงค์ก็คือ เราจะทำ ข้อมูลนี้เราจะทำเป็นปีๆไป พอขึ้นปีใหม่แล้ว เราก็เอา สินค้าต้นงวด จากซื้อมาขายไป แล้วก็จากการปรับสต็อกแล้วก็ พอขึ้นปีใหม่เอาทุกอย่างเนี่ยมา คำนวณ แล้วเอามาทำเป็นสินค้าต้นงวด ซึ่งจะมี รหัสแล้วก็จำนวนลังจำนวนกล่อง ส่วน ตัวปรับสต็อก เอาไว้ สำหรับ เช็คสต็อกเป็นครั้งครั้ง อันนี้จะเป็นหัวการเช็คสต็อก อันนี้จะเป็นรายละเอียด โดยการ นับสต็อกว่าสต็อกจริงๆในครั้งนั้นเหลือเท่าไหร่ เหลือในครั้งนั้นเหลือเท่าไหร่ นะฮะ ลงใน2 field นี้ ส่วนคงเหลือจากคอมนี้ได้มาจากการ คำนวณของ ซื้อมากับขายไป แล้วก็ต้นงวดก็คือเอาต้นงวด บวกกับซื้อมา แล้วก็ลบด้วยขายไป จะได้สต็อก คงเหลือจากคอมและ diff ตัวนี้ก็คือความแตกต่างระหว่าง สิ่งที่เหลืออยู่ กับ ในคอม นะ โดยหลักการคือตัวปรับสต็อก อันนี้ จะเอาการ นับสต็อกครั้งล่าสุดเท่านั้นไปคำนวณ หมายความว่า สมมติครั้งที่1มีการนับสต็อกไปแล้วสินค้า A สินค้า A เหลือ10ลังในวัน ใน สมมติว่าสต็อกคงเหลือ10ลังจากคอม แล้วก็ ที่นับมา เหลือ9ลัง ก็คีย์ลงไป9ลังก็จะทำให้เกิดความแตกต่างขึ้นมา1ลัง ทีนี้ ผ่านไปมีการซื้อขายมีสินค้าเข้าอะไรอย่างนี้ พอผ่านไปอีกเดือนหนึ่งมานับสต็อก สินค้า A เหลืออยู่11ลัง ก็จะเอามา คำนวณว่าคงเหลือจากคอมเนี่ยณจวันนั้นให้เหลือเท่าไหร่แล้วถึงความแตกต่าง ดังนั้น จะเอาเฉพาะครั้งล่าสุดเท่านั้นโดยที่ครั้งก่อนนั้นแล้วจะไม่เอามาคำนวณ ดังนั้นการทำงานคร่าวๆ ก็ มีเท่านี้